มองกล้องมองกล้อง
มองกล้องไหม
เด้อมื้อนี้ยายทิพย์มางานวันเกิด
พอแล้วพอแล้ว
หลานชาย
เอามองกล้องมองกล้อง
ตัวน้อยเด้อ
เอาต่ำลงเอาเงินต่ำลงเอาหน้ามายิ้มเออมาใกล้ๆ
มีตัวลงมาละหนึ่งตัว
โอ้ยอืมบ่ค่อยชัดเป็นไรวะ
นะโทรศัพท์ยายก็มั่วคือกันมันเป็นหยังคือมั่ว
มัวคือกัน มัน
มันเป็นหยังคือมั่วแท้
อันนี้ไหนไหนหันหน้ามาดิ
ทำไมมัว
นะ มันเป็นหยังคือมั่วแท้
บ่เลย
มันเป็นน้ำมัน
เดี๋ยว เออ
อากาศบ่
อืม
เด้
เป็นน้ำอากาศ
ลุงไปทายว่าไม่ทายไหน
บ่
ทายว่า
อืมเอา
เอาไป
ปิดไปปิดทุก
ฮะ
ถ่ายวิดีโอนะแม่ แม่ถ่ายวิดีโอน่ะนะ
จะถ่ายวิดีโอล่ะ
เจ็ดอืม
อ่า
ผมจะถ่ายรูปธรรมดา
บางอันก็เซ็ตไม่ออก
ร้องเพลง
เอามาร้องเพลงให้น้องกันเร็ว
ก็เดี๋ยวนะดู
โตโตมามาติ้วเกมา
จ่า
หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
มา
Happy birthday, happy birthday,
Happy
birthday to you.
Happy
Happy birthday to you.
Happy
Birthday to you.
นางคือลูกให้รวย
Happy birthday, happy birthday.
เออไหนกันเนี่ย
Happy birthday to you. เอาเปล่า
ความสุขมากๆเรียนหนังสือเก่ง
เดี๋ยวยายไปเอา
อธิษฐานหรือยัง อธิษฐานก่อนหรือยัง เอายกมืออธิษฐานยกมือไหว้อธิษฐานเออขอให้เป็นนายก
อธิษฐานเป็นบ่
อย่าเป็นนายกตู่
เอ้ยอย่าอยู่กันเลย
เหรอไม่เอาเหรอ
ให้พ่อให้พ่อให้พ่อ
พ่อก็เป็นพ่อเอามาเป่าเป่าเร็วๆเป่าดีๆ
ๆอ่าเป่าเทียนเลยเป่าเทียนเร็ว เข้ามาเป่าใกล้
เป่าดีๆ เป่าดีๆ
เร็วๆเออ
เอ
บอกใกล้
้ เอ้
แต่
ๆขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงมีความสุขมากๆเป็นเด็กดีนะยาวมากเลย
ๆ ครับ
ได้ยินไหมอ่ะได้ยินไหมอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับยังขอบคุณครับ
เทียนแล้วมันเป็นเทียนเป่าแล้วจับจับไปแป๊บนึงไปโอ้ยด่า
มันคือเทียนอะไร
ไม่ตัดมาเป็นดิ
เอาพี่
เออเสร็จอันนี้แล้วมันแข็งเนาะ
เทียนติดน้ำมัน
มันมันอยู่
ไม่ตัดมาเป็นดิ
เล่นมันอยู่ที่เล่น
มันอยู่หมองเล่นมัน
ครับ
เอ้ยอย่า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 
เอา
ตัดมาเป็น
เอามา
ตัดมาเป็นที่กันละมาผู้ใดตัด
ทางน้อง
ไม่พังหรอกฉันล้มก่อนนี่แหละ
พวก พวกน่ะเพิ่นได้ของเล่นใหม่นั่นนั่นนั่นมันสิหัวทิ่มมันสิหัวทิ่ม
โอ้ยพี่มาทำทำไม โอ้ ตกเลย
เห็นไหมล้มเนี่ย
พี่เดี๋ยวเอาไป
ล้มล้มเดี๋ยวก็ล้ม
เออ
ไม่จับกำแพงล้มแน่นอน
เอาใหม่เอาใหม่ทำดีๆ
เห็นไหมจับกำแพงอ่ะ มันก็ไม่ล้มนี่
เออ
ตีจะไหน
แม่ไม่
แสงไฟมันดีมากเลย
โอ้เก่งมากเก่งมาก
ยากไม่ยอม
เก่งมากเก่งมากเลยคุณมีทั้งหัวทั้งหางอยากออกมาเป่าเค้กว่ะฮะอยากออกมาเป่าเค้กว่ะ
ไม่มันไม่มีที่อะมันเปียกแล้วอะ
เก็บมาอีกนิดนึง
กินเค้กไม่ถือกินไก่
ไหนไม่มีไก่
ไม่อยากไอ้ด้าน
อะไรอะ
มันเปียกอะเราไม่ชอบมันเปียก
ถ้าทั้งคนย่านกล่อง
คุณเลยเหรอ
ค่ะ
เอาค่าตัว
ไม่กูพื้นเนี่ย
ก็จะเอาค่าออก
ขึ้นชื่อว่าหมายถึง
ค่าตัวมา
ขอให้มันตรง
ค่าตัวสองล้านสองล้านมันยังไม่พอหรอต้องสิบล้านไม่พอ
เนี่ยไฟสวยมาก
ของของขวดออโต้ท่านนี่
มันต้องใหญ่ไปบนลูก
ขอ
เปลี่ยนนั่น
ไม่จะมีเงินไปจ่ายภาษีทุกปีเดี๋ยวไม่ต้องกลัวเลย
ตุนสรุปเขาให้ยืนหรือเขาให้
ล้านล้านหนึ่งก็ยัง
เขาให้ยืนแต่น้องขี้เกียจ
ฮอทดอก
ดูรู้ไหมรู้ไหมว่าเวลา
ได้เหรอน้อง
เราจะดังเลยตัวก็จะมีคนมาดูแล้วก็จะทำข่าว
เอาย่าง
คนนี้มีเศรษฐีร้อยล้านเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกเลย
ให้คนแก่ด้วยเถอะ
ให้คน
ว่าเราเป็นคนรวยที่สุด
ให้คนแก่ลงมาล่าง
ให้คนแก่ก่อนนะเนาะ
ให้คนแก่ก่อนเนอะ
ๆให้คนแก่
เด็กก็กินทีหลังเหรอลูก
อ้าวคนแก่แล้วก็แก่
ไม่เอาใช่ไหมตังค์เอา
ขอบคุณครับ
เอาไปไว้
เอาไปไว้นู่นเอาไปไว้ในบ้านก่อน
เอาไปฝากธนาคาร
อืมเอาไปฝากธนาคารไป
ผมใส่เบิดมืออื่นนี่ละ
ฝากตัววันเสาร์น่ะ
ไปเร็วน้องเอาไปเก็บ
เอาแม่
ของอ้วนอ้วน
โอ้อยากอ้วนก็ไม่ได้กินหรอกอ้วนอะไรไม่อ้วนหรอก
อืมแต่ฝรั่งแห่งอ้วนหลายดอก มันยังกินอยู่
จะกูด
พ่อละกับโอเคสองคนพ่อละเอาโอเค
วางไว้สิ
เอาถือแม่จับโทรศัพท์อยู่
แม่ก็วางไว้สิ
บายบายด้วยยายทิพย์ขึ้นบ้านแล้ว
จ้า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 
คำเดียวพี่ก็จะไม่ไหว
ไอ้ตัวนาย
จุกน้ำอัดลมไม่พี่ไม่ค่อยกินข้าวคือนานพี่ก็จะออกพี่ก็จะลุกมากินข้าวแต่ไม่ได้กินนะ
มันไม่
เอา
เลนี่
เดี๋ยวตัวกินกับพี่เก๋
นี่ของ
กินกับน้อง
จะกินกับพี่เก๋
เอาอันนี้ให้ได้กันเลยเอามา
โอ้วิวมีแต่ไอ้
จ้า
ยาไอ้ยา
มาขโมย
พี่นิว
พี่นี่
เกิดชอบ
ใส่เข้ามา
กินด้วยกันได้เดี๋ยวติดโควิด
ระวังเลือด
โควิด
เอาเร็วเดียว
เร็ว
เร็ว
ไม่ครับ
ไม่
หรือไม่ชอบเค้ก
ทำไม ไม่ชอบช้อนอะ
ก็มันจะอ้วกไง
เฮ้ยรอดเอาเลย
เอาหนึ่งอันนั้นซ้อนใส่เราไป
ใช่แล้วจ้ะ
เดี๋ยวเอาไปละ
ใช่แล้ว
เอามา
จะอ้วกกับน้องเรา
เอาตัวถามเอาช้อน
พี่ลองเล่น
นี่ช้อนเดียว
น้องอยากเห็นพี่เล่นน้องอยากเห็นพี่เล่น
เดี๋ยวพ่อจะเอาไปล้างเอาเอามาเลยเดี๋ยวไปล้างทั้งสองสองเอามาทั้งสอง
เย็นเฉย
อันนี้ยังไม่ใช่เนี่ย
อ่าไม่นาน slow motion
พี่พี่ก็
slow motion
ก่อนแล้วพี่ก็เอาสองขาขึ้น
ก็คนละครึ่งไงโครงการคนละครึ่ง
เค้กฝอยทอง
คนคนละครึ่งเฟสสองอันนี้เฟส
ได้น้องถอดรองเท้าก่อน แล้วก็เล่น
อุ้ย
ฉันแบบกลัวล้มอะ
อย่าอย่ามาอยู่ใกล้ๆน้องนะกันเดี๋ยวมันโด
จะไม่พังใช่ไหม
น ของมันจะพังหรือไม่พัง
พี่ริวขี่เป็นไหมเนี่ย
โอเคเค้กไม่เลี่ยน
สวัสดีครับ
เฮ้ยเอาไม่เหยียบ
บอกแม่แอม บอกแม่แอมที่ฝากบอกแม่แอมที่
บอกแม่แอมด้วย
ตุนตุนตุนเป่าเค้กแล้วนะ
ตุนตุนเป่าเค้กแล้วนี่อ่านเป็นเค้ก
เมื่อกี้ไม่ได้ค่ะอันเพิ่นให้งานมาจากที่เพิ่นให้งาน
มันไม่มีเค้ก
ไหนก็เล่น
ไม่ได้วิดี
แสดงว่า
ให้เราเป่าเค้กเนาะ
แสดงว่าบ่ท่านได้เลิกงานบ่ยายโทรไปแล้วบ่รับสายแสดงว่าท่านเลิกงาน
เปลี่ยนใส่ทองนะแม่ซื้อขนมอะไรก็จะมีแต่ใส่ทองใส่เขียว
เหมือนเล่นไก่เชือกอะ
เฮ้ยมันเล่นสายเชือกอะไร
เรามาเล่นอันนี้กัน
ดูดิสีอะไรดูดิ
เนี่ยเล่นฝั่ง
เล่นด้วย
ใครไม่หยิบมาเอาเด้อ
เนี่ยเล่นอันเนี้ยเนี่ย
น้องน้องตูนมันเอาไหมเจ้าภาพเอาไหม
เดี๋ยวพา
นี่เอาจานเนี่ยเอาไหม
เดี๋ยวยายก่อนเอาเจ้าภาพ
กินกินลูกกิน
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
เจ้าภาพจงเจริญ
ใครจะไปกินลงแบบเค้กไม่เลี่ยน
คิดเงินให้ได้เงิน
ไหนเงิน
คิดทองให้ได้ทอง
อยู่ในบ้านครับ
โอ้
ถ้ามันหวานก็เอ้ย
งานจะเอาไปฝากภาพฝาก
ลองกินเค้กเลี่ยนหลายครั้งดูดิกินไปเรื่อยๆก็จะเปลี่ยนเรื่อยๆมันเดี๋ยวมันจะไม่
จะได้ฝากวะ
เสียงอะไรวะ
โอ้สวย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 
เฮ้ยพี่มันมาเออสันนิษฐานให้น้อง
เลี่ยนมาพี่ก็กินไม่ไหว
บักมานี่
มามาสันนิษฐานให้น้องแมว
ทำดีๆทำดีๆต้น
เอาทำโชว์ก่อนทำโชว์ให้แม่แอมดูก่อนเร็วๆเดี๋ยวยายจะส่งไปให้แม่แอมดูเร็ว
ไม่เสียง
ไอ้หมา
ทำไมเขาเล่นเกมแล้วจะชนะวะ
ช่วยด้วยหมา
นะกลางกลาง
พี่บอก
ๆเอาไปทำดีๆทำดี
น้องกลัวหมา
ๆ นี่มันไม่พี่แล้วมันไม่พี่แล้วไปเลยพุ่น
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ใครก็ได้ลองเล่นให้ดูหน่อย
เค้ก
เดี๋ยวพี่เล่นให้ดู
นี่ แมวก็ได้กินเหมือนกัน
แล้วรองเท้ามันไม่ใส่
เฮ้ยแมวแมวมันจ้อง
มันมีตาหนึงที่ลงแรงที่พี่ที่จบไว้แต่พี่ไม่รู้จะเล่นอะไรดีตอนแรกพี่พี่จะโยนตอนแรกพี่จะโยนตอนนั้นพี่แพ้เลยนะพี่พี่เอาไปไปเล่นแบบเมื่อวาน
ไปทำไมเซเว่น
แล้วพอพี่เอาไปเล่นแล้วพี่ก็คิวผมเยอะพี่แต่มันไม่ตายแล้วนะแต่พี่โดนป้อมตีหลายรอบตาย
บ้านป้าสายพินเท่าไหร่
สุดท้ายพี่ไม่ได้คิวแต่เอ้ยสุดท้ายพี่ไม่ได้ดี
ต้องเล่นสเก็ตบอร์ดทรงตัวเป็นแล้วแม่
อืมเอาพูดดี
ตายพี่ตายตายแค่ตัวเดียว
พูดดีๆพูดดี
กว่ามันด้วยแล้วไม่ดีพี่คิวไม่เข้ากันพี่คิว
ๆพูดดีๆพูดดีๆ บอกแม่ดีๆ ไปบอกนู่นไปบอกนู่น
ไม่ต้องบอกแล้วมันบอกแล้ว
พี่เสียดายตอนนั้นแต่ว่าพี่ได้อันดับสองเออก็ยัง
เยี่ยมมาก เอาขึ้นใส่ไปนิด
จ้าสำหรับคลิปนี้ยายทิพย์ขอจบเพียงสำนี้ก่อนด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า
คนชื่อ.